สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE .com อีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงรีวิวอัพเดท PES 2021 ครับ ประจำวันที่ 26 เมษายน 64 ครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ มาดูกันครับ PES อัปเดตมารอบนี้แจกตำนานยับเลยครับ มาดูกันครับ มี มาเยอะขนาดไหนครับ มาดูใน event mode ก่อนเลยครับ ก็ Super Star Challenge ครับ อันนี้น่าจะเป็นแจกตำนานนะครับ เป็นเล่น challenge แรกแจกบอลดำ challenge ที่ 2 เป็นตำนานนะครับ มี2 challenge นะครับ นี่แข่งกับบอทนะครับ2อันนะครับ อันแรกยิง1ประตูอันที่2ก็ยิง2ประตู บอลดำ แล้วก็ยังมี Worldwide Club Challenge นะครับ ก็เป็น แจกมี3 Challenge นะครับ ก็ แจกบอลทองครับรวมกัน4ใบครับนี่ก็แข่งกับบอทเหมือนกันครับ3อันนี้ไปเล่นกันได้เลยครับ แจกตำนานเปิดการ์ดตำนานฟรีๆครับไปเล่นกันได้เลยครับอีฟุตบอลครับ Match Day ก็โคนามิ Cup Home Away ครับ preset team กับไม่ preset team European Club Championship preset team กับไม่ preset team นะครับ ก็ เป็น เล่นให้ point ถึงคะแนนถึง 2,500 ก็จะได้ 1 อัน แล้วก็ 3,500 ก็อีก 1 อันนะครับ แล้วก็แจกทองเหมือนเดิมครับ แล้วก็เหมือนกันทุกอันนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ 8 ครั้งนะครับ จะได้เปิดตำนานฟรี 8 ครั้งเลยครับ เพราะว่าแพ็คละ 2 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับอ๋ออันนี้ เหมือนกันครับ1,500กับ2อ๋อนี้มี1,500ด้วยนะครับ แล้วก็มี2,500ไม่ใช่8ครับ ก็น่าจะเป็นประมาณ อันนี้1แล้ว อันนี้1แล้วก็อันนี้1เป็น3อันนี้เป็น6 6แล้วก็8แล้วก็10อันนะครับ ไปเปิดกันได้เลยไปเล่นกันได้เลยครับ แล้วก็จะได้เปิดตำนานฟรีๆครับ10 ครั้ง มาดูจดหมายครับตรงนี้ เป็น April May Campaign ครับ ก็แจกตำนานเปิดตำนานฟรีแบบนี้ก็จะแจก2 สัปดาห์เลยนะครับ แจก ก็เข้าเกมทุกวันก็จะได้ทั้งบอลทองและตำนานฟรีนะครับ ไปเปิดกันได้ครับ ต้องเข้าเกมให้ทุกวันนะครับ มาดูตัวแพ็คครับก็ เป็น Box Draw ครับเนี่ยครับที่เขาให้เปิดตำนาน Legend Worldwide Club 450 คนครับ45 บอลดำ135 บอลทอง 270 บอลเงินนะครับ มีตำนานทั้งหมด ก็10คนนะครับ มีทั้งหมด10คนครับ ก็มีฟิโก้มาราโดน่า100ครับกาซิยาสเดนิสรอเบเบโตเดโก้ปาร์คจีซอง แล้วก็ยังมีนากามุระก็มาครับ เดนิสันซาลาด ทั้งหมด10คนนะครับ ไปเปิดกันได้เลยครับ มาดูใน special ครับ Clubselection ท็อตแนมฮอตสเปอร์ Clubselection เอซีมิลานแล้วก็มาดริดครับเชลซี แล้วก็ยังมี Iconic Moment มาดริดอีกแล้วเจลีกนะครับ ไปเปิดกันได้เลยครับ ก็ที่จริงก็จะมีของแชมเปี้ยนลีกด้วยครับ แต่ผมเปิดหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากให้เปิดแพ็คไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับ เรียบร้อยครับคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ และอย่าลืม stream ที่ผม stream สดไปครับเมื่อวานนะครับ stream เป็นหนึ่งครั้งเป็นยังไงบ้างลองมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ลอง stream ครั้งแรกไปครับ ก็ เล่นกับเพื่อนนะครับ เป็นเล่นกับเพื่อนผมหนึ่งคนครับ ก็ เล่นไปทั้งหมด3ตานะครับ stream ไปชั่วโมงนิดๆครับไปดูกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ